เก่านอกตามสภาพเสียงเป็นไงครับใช้ได้เลย เครื่อง Power Start
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวและเรามีแค่ 3 บริษัทเท่านั้นนะคะ ระวังจะโดนแอบอ้างนะคะ ตามมากันง่ายๆ นู่นเลยค่ะ ป้ายเหลืองๆใหญ่ๆนะคะ ที่มีเพียงแค่พวกเรา รักคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ คนบ้านเดียวกันค่ะ สุพรรณบุรีนะคะ แต่เป็นคันอะไรมาดูใกล้ๆกันก่อนเลยดีกว่า rare item อีกหนึ่งคันนะคะ เกียร์กลาง กลางแล้วยังไงต่อ โฉม เอ๊ะ คล้ายๆเหมือน TS 6020 แต่ไม่ใช่นะคะ คันหน้า New Holland ที่เป็น TS 110 ค่ะ เครื่อง Power Star นะคะ4สูบของเราที่เป็น 110 แรงม้า คันนี้นะคะเป็นตามสภาพที่ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมนะคะ ก็มีทำสีนะคะ แล้วก็มีแปลงกอง มียางใหม่ไปนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้า ก่อนจะไปด้านหน้าเราไปดูด้านข้างกันก่อน เวค่ะ ข้างละ2ก้อนนะคะ ที่ลูกค้าจัดไปด้วยนะ อันนี้ถังน้ำมันเราทำให้ใหม่ แล้วก็เป็นเดินไฟทั้งคันนะคะ ที่ลูกค้าจัดไป มาดูว่ามันกลางจริงไหมมันกลางจริง ๆนะคะคันนี้ กลางแบบใช้ไร rare item จริงค่ะ เพราะค่อนข้างจะหายากถ้าลูกค้าเห็นทั่วไป มันจะเป็นตัวเกียร์ 12x12 นะคะ แล้วก็ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมค่ะ อีกหนึ่งอย่างก็คือชุดใบมีดด้านหน้านะคะ ที่เป็น 8 ฟุตนะคะ เพราะยางไซส์ที่เห็นเป็นยางไซส์ 34 ค่ะ เป็นตามสภาพที่สั่งทำนะคะ ไม่ใช่เป็นเช็ค 100% นะคะ แต่ถ้าถามว่าเช็ค 100% เป็นแบบไหนเราตามคลิปของช.ด่านช้างได้นะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราก็จะโชว์รถเล็กๆน้อยๆเหมือนเดิมนะคะ ว่าตามสภาพ rare item หล่อขั้นเทพแบบช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวเป็นยังไงตามได้เลยค่ะ
นี่ครับ TS 110 เก่านอก rare item รุ่นหายากครับ ไม่เคยใช้งานในไทยคาน่า New Holland ครับ 110 แรงม้า4สูบเทอร์โบครับ และก็เห็นไหมครับ ที่ช่างของเราขยับเกียร์อยู่ มันคือเกียร์กลางนั่นเองฮะนี่เกียร์กลางครับ rare item รุ่นหายากครับ TS 110 เก่านอกตามสภาพ ลูกค้าเพิ่มเป็นรายการไปนะครับ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับนี่ครับ TS 110 ครับ2เพลาครับ เกียร์กลางครับคาหน้า New Holland นะ เก่านอกเสียงมันนิ่มจริงๆ นี่ครับรถเก่านอกตามสภาพเสียงเป็นไงครับ โอ้โห ใช้ได้เลย เครื่อง Power Start นี่ TS 110 ครับ ไม่ใช่เช็คทั้งคันนะไม่ใช่เช็คทั้งคันนะครับ เป็นรถเก่านอกนะครับ ที่ไม่เคยใช้งานในไทยครับ นี่ฮะ TS 110 ครับ นี่ถอยหลังโชว์กันให้ดูด้วย เป็นไงครับ ขึ้นไปแล้วอ๋อขึ้นไปเก็บนี่เองรอลูกค้ามาฮะ รอลูกค้ามา รับรถนะฮะ TS 110ครับเก่านอก เกียร์กลางคาน่า New Holland ครับตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับช.ด่านช้าง กรุ๊ปครับ
เนี่ยก็ขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ แล้วก็ขอให้ลูกค้า ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ แล้วก็มีขวัญถุงเล็กๆน้อยๆจากช.ด่านช้าง กรุ๊ปให้ด้วยตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะครับ
ยังไงเราฝากด้วยนะคะ ช่องทาง TikTok พวกเรานะคะ แล้วก็ IG นะ ส่วนข้อมูลนะคะ เราสอบถามเพิ่มเติมได้อย่างเร็วที่สุดก็จะเป็น Facebook ของเรานะคะ ขายรถไถขีดช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ส่วนอะไหล่เราจะมีเพจอะไหล่ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์นะคะ ตัว Facebook ของช.ด่านช้างนะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่ในใต้คำอธิบายนะคะ แล้วก็ถ้าอยากมาหาพวกเรานะมาได้นะคะ เราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดแค่วันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ ฝากพวกเราด้วยนะคะ ตัวจริงที่นี่ทีเดียวช.ด่านช้าง กรุ๊ปค่ะ